คุณผู้ชมคะ วันนี้เรามีโครงการดีๆสำหรับคุณลูกค้าอีซูซุมาฝากค่ะ กับโครงการเพื่อนดีแนะนำรถดีๆให้เพื่อน หรือ ISUZU Friend gets Friend เพียงท่านเป็นเจ้าของรถ Isuzu รุ่นใดก็ได้ แนะนำเพื่อนมาซื้อรถ Isuzu ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัล และลุ้นแพ็กเกจทัวร์เที่ยวแดนซากุระฟรีกันไปเลยค่ะ
ISUZU Friend gets Friend เพื่อนดีแนะนำรถดีๆให้เพื่อน โชคดีมีลุ้น 2 ต่อ แค่ลูกค้า Isuzu แนะนำรถดีๆให้เพื่อน แนะนำทุกเดือนลุ้นรับจี้ทองทุกเดือน พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่กับแพ็กเกจเที่ยวญี่ปุ่นฟรี ต่อที่ 1 ลุ้นรับจี้ทองทุกเดือน ลุ้นรับจี้ทองคำหนัก 1 บาท มูลค่า 20,000 บาท เดือนละ 30 รางวัล นาน 6 เดือน จำนวนรวมทั้งสิ้น 180 รางวัล มูลค่ารวมทั้งสิ้น 3,600,000 บาท ต่อที่ 2 ลุ้นเที่ยวญี่ปุ่นฟรี รางวัลละ 2 ที่นั่ง มูลค่า 200,000 บาท จำนวน 30 รางวัล รวมมูลค่า 6 ล้านบาท ยิ่งแนะนำมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก ซื้อรุ่นใหม่ Isuzu D-Max Blue Power รับ 1 สิทธิ์ต่อการแนะนำ 1 คัน ซื้อ Isuzu Mu X รับ 3 สิทธิ์ต่อการแนะนำ 1 คัน รีบแนะนำรถ Isuzu ให้เพื่อนๆ 4 มกราคม ถึง 30 มิถุนายน 2559 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับที่ปรึกษาการขาย Isuzu ได้เลยนะคะ